สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับสวนแม่ผึ้ง มาลองทำวิธีนี้เลยค่ะ บอนสีใบสวยโตไว ไร้แมลงรบกวนแน่นอน จ๊ะเอมาพบกับบอนสีต้นเล็กๆของแม่ผึ้งนะคะ นี่ใบกำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะมีใบน้อยๆกำลังโผล่ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะเป็นช่วงที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษหนอนและแมลงต่างๆชอบมาทำลายใบอ่อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าทุกท่านอยากให้ใบอ่อนๆของเขานะคะ โตเร็วแล้วก็สีสวย ไม่มีแมลงรบกวน แม่ผึ้งมีวิธีง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ทำกันเลย ดูต้นไม้แล้วก็มีความสุขนะคะ สีสวยตามธรรมชาติ ให้ทุกท่านเตรียมถุงพลาสติกใสใบใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเก็บกระถางของเขาลงไปได้แบบนี้ จัดวางลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเขาชอบน้ำ ชอบความชื้น แม่ผึ้งก็จะใส่น้ำลงไปในถุงค่ะ ยิ่งช่วงต้นบอนกำลังมีใบอ่อนๆนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะ ป้องกันแมลงแล้วก็โตเร็วดีมากๆเลย ใส่ถุงเรียบร้อยให้มีอากาศอยู่ด้านใน ป่องๆแบบนี้แหละค่ะ รัดหนังยางด้านบน เหมือนเป็นโรงเรือนเล็กๆค่ะที่ช่วยอบให้เขาโตเร็ว แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงในช่วงนี้ด้วย วิธีนี้จะทำให้ใบที่ขึ้นมาใหม่สวยงามแข็งแรงจนตะลึงเลยค่ะ นำไปเก็บแล้วก็วางไว้ในที่ร่มประมาณ 3 วันค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดชมความสวยงามกันนะคะ หลังจากที่เก็บไว้ 3 วัน โอ้โห สวยงามทะลุถุงออกมาเลยค่ะทุกคน ใบอ่อนเล็กๆที่เราเห็นเมื่อ 3 วันที่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นใบใหญ่เต็มใบสวยงามแบบนี้เลยค่ะ โตไวเวอร์สีสวยแจ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะใบที่งอกมาใหม่ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่เท่ากับใบเดิมเลย เราสามารถนำออกมาจากถุงแล้วก็เรียงได้ตามปกติเลยนะคะ น้องสวยมาก ทุกคนอย่าลืมมากดติดตามสวนแม่ผึ้งนะคะ แล้วเรามาปลูกผักทำสวนแบบง่ายๆด้วยกันเลยค่ะ